วอนสินเชื่อทั้งหลายช่วยคิดเคสนี้หน่อยค่ะ เป็นการกู้ร่วมระหว่างบุคคลที่ 1 กับบุคคลที่ 2 นะคะ เป็นพนักงานประจำทั้งคู่และทำงานมาเกิน 1 ปีค่ะ รายได้ 2 คนนะคะ คนหนึ่ง 24,000 คนที่ 2 นะคะ 18,000 มีภาระผ่อนทั้งคู่นะ ภาระผ่อนคนแรก 8,000 เดือนละนะคะ เดือนละ 8,000 และคนที่ 2 9,000 ทั้ง 2 คนนะคะ ต้องการกู้ร่วมซื้อบ้าน 2 ล้านบาทค่ะ จะสามารถกู้ได้ไหม คืออยากให้สินเชื่อคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมคะว่าได้หรือไม่ พี่เต้าไม่ใช่สินเชื่อนะ พี่เต้าเป็นแค่คนสื่อสาร เป็นตัวกลางในการยื่นสินเชื่อเท่านั้นนะคะ แต่ในวิธีของพี่แต้วแล้วกันนะคะ ขอคิดความสามารถในการมีหนี้ของลูกค้าแบบต่ำต่ำๆเลยนะ ก็คือ 60% เงิน 100% ในรายได้ของเรานะคะ รวมรายได้ 24,000 บวก 18,000 นะคะ 2 คนเนี่ยรวมกันได้ 42,000 ถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยพอความสามารถในการมีหนี้ของเขานะคะ คืออนุญาตให้มีหนี้เก่ากับหนี้ใหม่เนี่ยไม่เกิน 60% ของรายได้ คือแบบ safe ที่สุดแล้ว คือแบบเหลือกิน 40% แล้วเอามาเป็นการใช้จ่ายหนี้สินต่างๆนะคะ 60% ใน 60% นี้นะคะ จะต้องรวมหนี้เดิมด้วย ซึ่งหนี้เดิมของเขานะมีอะไรบ้าง มี 8,000 กับ 9,000 ถูกไหมคะ แปลว่าเขาจะมีสล็อตหรือว่า gap ในการผ่อนหนี้ใหม่แค่ 8,200 บาท ถ้า 2 ล้านเนี่ยจะคำนวณผ่อนเดือนละเท่าไหร่สมมุติดอกเบี้ย 4% นะคะ อยู่ที่ประมาณ 8,300 กว่าบาทแล้ว แต่เมื่อกี้ gap ของพี่อ่ะคือ 8,200 ถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าคิดแบบนี้จะกู้ไม่ได้ค่ะ สิ่งที่จะต้องทำนะคะ คือมันก็มีหลายวิธีนะหนึ่งลดภาระหนี้บางตัว แล้วจะทำให้เราสามารถกู้ยอด 2 ล้านนี้ได้นะคะ หรือไม่งั้นนะคะ อาจจะต้องลดราคาบ้านลงค่ะ อาจจะจาก 2 ล้านอาจจะเป็นล้านเก้าหรือล้านแปดนะคะ หรือเลือกธนาคารที่เป็นแบงก์รัฐนะคะ เพราะว่าแบงก์รัฐเนี่ยจะคิดความสามารถในการมีหนี้สูงกว่า 60% นะคะ หรือเอกชนบางแห่งนะคะ มีหลายสีอยู่ค่ะที่คิดความสามารถในการมีหนี้ของลูกค้าค่อนข้างสูง ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละแบงก์เขาก็จะใช้เกณฑ์ของตัวคะแนนเครดิตเป็นฐานในการคิดพิจารณาคัดเกณฑ์ลูกค้านะคะ ดังนั้นขอให้ทุกคนผ่อนตรง แล้วก็จะได้มีดีกรีหรือว่ามีเครดิตในการยื่นสินเชื่อ แล้วก็ผ่านทุกรายค่ะ ใครอยากได้บ้านขอให้ได้บ้านนะคะ ลองใช้คลิปนี้เป็นตัวอย่างในการคำนวณนะคะ ฝากกด follow พี่ด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครอยากเรียนสินเชื่อคลิกตรงนี้จ้า